ไม่เป็นไรนะแมนรอบหน้าเอาใหม่
โอ้อ่อนว่ะแมนแค่นี้ก็แพ้ว่ะ
แพ้ว่ะไปฝึกมาเยอะๆเผื่อจะชนะใครเขาได้บ้าง
เงียบไปเลย อย่าไปฟังพวกนั้นเลยแมน
ไงวะเพื่อน ทำหน้าหงอยเชียว
เฮ้ย ผิดหวังว่ะ ทำไมต้องเกิดมาอ่อนแอแพ้เพื่อนตลอดเลย
งั้นลองนี่ปะ
เฮ้ย ไม่เอา พ่อแม่ก็สอน ครูก็สอน
แล้วมึงอยากเก่งขึ้นปะเชื่อสิ
ไม่เตะแล้วเว้ยแต่ยังไงก็ไม่เข้า
แตมที่มันกินอ่ะมันใช่ไหมวะ
น่าจะใช่ว่ะดูที่มันแข็งแรงผิดหูผิดตา
เอาไงดีวะไปสังคมนะเว้ยไปบอกครูกันดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้แมนถือยาอะไรอยู่อะ กลมๆส้มๆอะ
เป็นกลมๆส้มๆ
ครับ
จริงไหมที่เขาพูดกัน
เรื่องยาเหรอ
เฮ้ยยาบ้า
คนเสพตายคนขายติดคุกนะเว้ย
คุกเลยนะเว้ยทำเป็นเล่น
โอแมน โอเองใช่ไหมที่ทำให้แมนเปลี่ยนไปขนาดนี้
ป้าเหรอ นี่ไงวิตามิน มีเป็นแผงแล้วไหม เรามันวัยรุ่นยุคใหม่ ใครก็ใช้สารเสพติดกัน วัยรุ่นเท็ดดีอย่างเรามันต้องวิตามินเท่านั้นเว้ย
ใช่ วัยรุ่นยุคนี้ใครก็พึ่งยาเสพติดกัน
เออว่าข่าวก็ออกอยู่รายวัน เสพจนบ้าคลุ้มคลั่งและออกฆ่าคน พ่อแม่ก็ไม่เว้นภัยสังคมชัด
อย่างพี่อ่ะ ข้างเดียวที่พี่เป็นคือข้างรักนะครับ
เอ้า เอ๊ะ ฮึ แล้วทำไมนายถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะ
คือเรื่องมันเป็นงี้เว้ย เนี่ยโค้ชฟิลบ้านมันเปิดร้านเภสัช มันอะคอยแนะนำวิตามินยาบำรุงร่างกายดีๆให้ แล้วคอยเป็นโค้ชฝึกออกกำลังกายทุกวัน จนร่างกายเราแข็งแรง เราไม่ได้ใช้ทางลัดอะไรเลย ใช้ความพยายาม ฝึกฝน อดทน จนเอาชนะใจตนเองได้ต่างหาก
โอ้โค้ชฟิล
ๆโอ้ มองนายใหม่แล้วฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยสักคนสิ
ได้อยู่แล้วไอ้น้อง อยู่กับพี่มีแต่ของดี
ว่าแต่เมื่อกี้คุณเรียกนายเข้าไปทำไม
เอาเมื่อกี้อ่ะครูเรียกเราไปพบ บอกว่าเราได้เป็นตัวแทนไปแข่งกีฬาระดับจังหวัด
โหแมน นายนี่มันเก่งสมชื่อจริงๆเลย
วัยรุ่นยุคใหม่
เก่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด